ละครสั้นเรื่อง เมื่อพี่ฉันกลับบ้านดึก อยากดูแล้วไปชมกันเลย เฮ้ยมึงทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ เออใช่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  เฮ้ยดูดิอ้ายน่ากลัวเฮ้ย นั่นน่ะอ้า อีกแป๊บเดียว เฮ้ยกูขอกลับได้ไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งสิดูก่อนดูให้จบ จะจบอยู่แล้ว เออเออเออเดี๋ยวกูดูว่าไอ้เฮ้ยดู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 อืมมันจะข้ามแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวว้ายน่ากลัวหวีเรื่องนี้น่ากลัวจังมึง เดี๋ยววันหลังกูไม่มาเลยปะ ไม่ได้ต้องอยู่ที่นี่นะ เออรู้รู้ว่าอยู่ที่นี่แต่ มันไม่ไหวจริง น่ากลัวเกิน ปะที่หลังขอไม่มานะ ต้องมาสิโอ้โห ปกติก็มา มาไม่อยากดูหนังผีหลอนเกิน เออเออเออ อือดูดิ น่ากลัว อืมอีกเอ้ยจะจบแล้ว เร็ว อืมอ้ายดูดิเฮ้ยตอนจบมันน่าสยองจัง ใช่ มันเล่น มันเล่นสี่ชั่วโมงเลยเหรอ เออ โอ้โหกลัวว้ายดูดิ อ่ะจบแล้ว ขอกลับก่อน เฮ้ย กลัว กลัวไม่ไหวแล้ว เอิม สองคนนั้นน่ะให้ฉันไปส่งไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเดินไป เธอก็เดินไปไม่ใช่เหรอ เออเออลืมเลย โอ้ยไปดีกว่า เที่ยงคืนแล้วไม่ได้กลับสักที โอ้ย ดูดิ ลืมบ้านลืมช่องไปเลย อุ๊ยกลางคืนมันน่ากลัวจังเลยอะ โอ้ ล็อกบ้านแล้วมั้งบอกว่าจะยังไม่ล็อกนะ อืมมาถึงบ้านก็หลอนเลย แอซุกระโดดเลย โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ตื่นมาก็หิวน้ำเลย หิวน้ำ ตื่นมากลางดึก เอ้ย อ้าว ลืมปิดไฟนี่นา ปิดไฟก่อน เอ้า เดี๋ยว พี่ พี่ยังไม่มาอีกเหรอ ไปดูบ้านเพื่อนอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ปิดไฟก่อน โอเค เฮ้ย มืด แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้มืดหมด กินน้ำดีกว่า หิวคอแห้งจะตายแล้วเนี่ย ตรงไหนดี เฮ้ย ดึกแล้วไม่รู้จักกลับบ้านจะกลับช่องเลยนะพี่เนี่ย ดูสิ แก้วก่อน วิทำไมมันดูมืดนะ อุ้ยไม่ได้ล็อก ตรงนี้สว่างนะ แต่ทำไมมันมืด เฮ้ย น่ากลัวจัง อุ้ยอุ้ยแมวตกใจหมด อ้ายอ้ายอ๋อแค่นั้น ตึ๊บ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 กิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กฮะ เสียงอะไรในห้องครัว เฮ้ย หล่อนไม่กล้าเดินเข้าไปเลย ไหนดูตรงนี้หน่อย เฮ้ย อ้าย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ใครกรีด ใครกรีดเนี่ย เฮ้ย ผีแน่นอน ตกใจหมด โอ้ย หนูอะไรเนี่ย มาวิ่งตรงนี้เนี่ย ตกใจหมด เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาน้ำ ส่ง ใส่น้ำกินก่อน หรือว่าอาจจะเป็นผีที่เราคิดไว้ก็ได้ ดูหน่อย นั่นไง อ้าว ผี ผี ผีเยอะนะ น่ากลัวจังเลย อ้าว ผี โอ้ย อะไรกันเนี่ย กินน้ำ อะไร พี่มาอยู่ทำอะไร อ้าย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อะไรพี่ เป็นไรฮะ อ้าว เธอเองเหรอ ใช่ หนูเอง โมเดลตกใจหมด เป็นไรล่ะพี่ หลอนเหรอ หู ตกใจหมดนึกว่าผี ผีบ้าผีบออะไรล่ะ ไม่เห็นมีเลย แค่ปิดไฟแล้วก็มากินน้ำ แล้วใครกรีดอ่ะ ก็หนูนี่แหละ เห็นหนูอ่ะ หนูมันวิ่งผ่านอ่ะ ไปไปนอนเลย โอ้ย มา เอิมคืนนี้พี่ขอนอนห้องเองได้ไหม ไม่ได้ ห้องใครห้องมันสิ เฮ้ย เดี๋ยวจะไปนอนกับพ่อแม่ อย่านะ โตเป็นสาวแล้วกลัวอะไรเนี่ย หืม หนูเด็กหนูยังไม่กลัวเลยมา เร็วไปนอนห้องพี่เลย ไปเลยไปเลยไปไปไป ไปไปนอนแล้ว อะไรของพี่เนี่ย โตเป็นสาวแล้ว ยังกลัวอีกเหรอฮะ โอ้ย โอ๊ย พี่เราอะเพ้อเจ้อ อะไรก็ไม่รู้ อะไรนิดหน่อยก็เอะอะอะไรนิดหน่อยก็เอะอะกลัวอะไรเนี่ยผีเนี่ยไม่มีอยู่จริงหรอก เพ้อเจ้อ หลอนและเริ่มหลอนและพี่ฉัน โตเป็นสาวแล้วโอ้โห มากลัวอะไรเนี่ยดูหนังผีบ้านเพื่อนกลับดึก ผลสุดท้าย ก็หลอน พี่สาวของฉันนี่ไปหมดแล้ว โอ้ย กลัว เออวันนี้ขอเปลี่ยนชุดดีกว่า ดีนะ ฉันอาบน้ำแล้ว โอ้ยปิดตู้นอนดีกว่าเฮ้ยก่อนนอนปิดผ้าม่านด้วยเดี๋ยวมีคนมาแอบดู จะเป็นผีก็ได้ วางไว้ตรงนี้นี่แหละกระเป๋าเนี่ย อืมกลัวนอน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 ไม่ต้องพี่พูดอะไรแล้ว เอ้ยกลัวผีจังเลย ไม่น่ากลับดึกเลยเรา โอ้ ก็จบกันไปแล้วกับละครสั้นเรื่องนี้นะทุกคน คลิปนี้ถ่ายเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย